เป็นตู้เย็นรุ่นใหม่เป็นอินเวอร์เตอร์นะคะ ตัวคอมเพรสเซอร์เขาเป็นอินเวอร์เตอร์เพื่อนๆทำงานเงียบและประหยัดไฟมากๆ หลอดไฟด้านบนเป็นหลอด แอล อี ดี ให้แสงสว่างสีขาวค่ะ ประหยัดพลังงานแล้วก็อายุการใช้งานยาวนานด้วยทุกคน คุ้มมากฝั่งขวามือนี้ค่ะ เป็นกระจก สี่ ชั้นนะ ชั้นที่ หนึ่ง นะคะ ชั้นที่ สอง ชั้นที่ สาม ชั้นที่ สี่ ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆจะมีกระจกนะ เป็นกระจกชั้นวางทั้งหมด สี่ ชั้น เป็นกระจกนิรภัยทุกชั้นค่ะ แข็งแรงมีขอบให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะคะ มีที่ล็อกให้อย่างดีดึงออกเลยไม่ได้ต้องยกขึ้นมานิดนึงนะคะ มันเป็นระบบล็อกของตัวชั้นวาง ยกขึ้นมาแล้วก็เลื่อนเลื่อนลงไปค่ะเพื่อนๆมันจะเป็นตัวล็อกนะ ดีงามมาก ล่างสุดค่ะเพื่อนๆแช่ผักแช่ผลไม้ค่ะ เป็นสไลด์นะคะ มีล้อเลื่อนสไลด์ออกมาเพื่อจัดของข้างนอกแล้วค่อยเอาเข้าไป หุยใครชอบกดเลยทุกคน tcl นะคะ ของใหม่มือหนึ่งใหม่แกะกล่องค่ะเพื่อนๆเรียกได้ว่าราคาพิเศษแบบนี้นะ มีเฉพาะหน้าออนไลน์เท่านั้นค่ะนะคะ ตัวนี้เราขายกันทุกห้างทั่วประเทศเลยนะ เพื่อนๆพี่ๆจะเดินเข้าไปห้างไหนมีหมดค่ะ แต่ว่าราคาที่ดีที่สุดจะเป็นราคาออนไลน์ ดังนั้นกดซื้อเลยนอนอยู่บ้านแล้วจิ้มซื้อเลยทุกคน ราคาดีที่สุดคือราคาออนไลน์นะคะ สินค้าใหม่มือหนึ่งแกะกล่องส่งให้ฟรีพร้อมประกันยาวๆค่ะ ประกันคอมเพรสเซอร์ สิบ ปี ประกันอะไหล่ทั่วไปหรือ spare part ทุกชิ้นให้ที่ สาม ปีเต็มๆเลยอ่าวันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายนะคะ